สวัสดีครับ วิธีการสร้างหน้าร้านเราให้หาเจอใน Google นะครับ เราเคยเห็นใช่ไหมครับว่าบางทีเราใช้ GPS หรือใช้ Google Map เนี่ยในการนำทางไปหาที่ที่หนึ่งสงสัยไหมครับว่าแต่ละที่เนี่ยที่เขามีอยู่ใน Google Map แบบนี้ครับ มันมาจากไหน เราสามารถเพิ่มเข้าไปของตัวเองได้นะครับ ถ้าเรามีหน้าร้านหรือเราตั้งร้านขึ้นมาใหม่เนี่ยเราสามารถเพิ่มชื่อร้านของตัวเองเข้าไปได้ครับ เหมือนอย่างของผมนะครับ ผมเพิ่มร้านนวดหน้าของผมเข้าไปตรงนี้เลยตรงจุดนี้ เนี่ยครับ ที่เขียนว่า work เนี่ยครับ ก็คือเป็นหน้าร้านผมเป็นบ้านชมเดือนนวดหน้าเรียวบางบัวทองนะครับ อันนี้เป็นตัวหน้าร้านผม ซึ่งผมเป็นคนเพิ่มเข้าไปเอง พี่ๆเพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ คือการเปิด Google Map มาเลยครับ Google Map คือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ Google Map ตัวนี้ Google Map กดเข้าไปตามตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาหน้าแผนที่ใช่ไหมครับ ให้เรามากดด้านล่างตัวนี้ครับ นี่ครับคำว่า business ด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่ผมลากแล้วก็ชี้ลูกศรไปให้ business ตัวนี้นะครับ พอเรากดคำว่า business ปุ๊บ ถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าร้านมาให้เราจัดการ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราแบบนี้ครับ add a business profile ตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มธุรกิจของเราเข้าไปนะครับ เราสามารถกดตัวนี้เข้าไปได้เลย เรามีกี่ร้านกี่ร้านเนี่ย มันก็สามารถเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่อันเนี้ยผมเน้นย้ำว่าเราควรจะมีที่อยู่ที่ ลูกค้าเราเนี่ยสามารถเดินทางมาได้นะครับ จะตั้งเป็นบ้านเราหรือว่าจะตั้งเป็นที่ทำงานหรือตรงจุดไหนก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นจุดที่มีสถานที่จริงๆ แล้วสามารถรับจดหมายได้ด้วยนะครับ เราก็ กด add a business profile ไปครับ เขาก็จะเปิดหน้าเว็บไซต์มา เราสามารถกดคำว่าเพิ่มธุรกิจของคุณใน Google ตรงนี้ได้เลยครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เพิ่มธุรกิจของคุณใน Google เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็ตั้งชื่อธุรกิจของเราได้เลยครับ อันนี้เป็นชื่อธุรกิจ ช่องที่1นะครับ ช่องที่2คือหมวดหมู่ธุรกิจครับ หมวดหมู่ธุรกิจนี้เราพิมพ์เองก็ได้ อย่างเช่นผมใช้ชื่อว่าเป็นหน้าร้านเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็น นวดหน้านะครับ นี้นะครับ หมวดหมู่ธุรกิจให้เราลองพิมพ์ดูเลยว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ความสวยความงามร้านเสริมสวยอะไรก็ได้เราลองพิมพ์ไปดูครับเนี่ยคำว่า เราพิมพ์คำ เดี๋ยวนะ สุขภาพ นี่ครับ ผมเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพแล้วกัน อันนี้เราสามารถเลือกได้แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยครับปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ นะครับ ถัดไปปุ่มสีน้ำเงิน เสร็จปุ๊บอันนี้เราต้องการเพิ่มสถานที่เข้าไป ไหมให้เราเลือกว่าใช่นะครับ แล้วเราก็กรอกที่อยู่ได้เลยครับผมแต่จริงๆอ่ะถ้าเรากลับไปเลือกว่าไม่เนี่ย เขาจะข้ามไอ้ตรงที่อยู่ไปถ้าใครยังไม่สะดวกกรอกที่อยู่ตอนนี้ก็เลือกว่าไม่แบบตะกี้ก็ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เขาไม่ได้บังคับนะครับเราสามารถกรอกได้ว่าเราจะให้บริการตรงพื้นที่ไหนบ้าง อาจจะเป็นกรุงเทพนนทบุรีหรือว่าจังหวัดไหนที่เราอยู่นะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ต้องกรอกก็ได้เราก็กดถัดไปครับ ธุรกิจตั้งอยู่ไหน อย่างอยู่ไทยนะครับเราก็เลื่อนหาไทยเลย แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ผมใส่หมายเลขของผมไปก่อนก็ได้ อันนี้ครับเขาจะให้ใส่ที่อยู่แต่ว่าข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าที่ผมบอกว่าเราต้องมีหน้าร้านจริงๆเราต้องมีที่อยู่ที่เขาสามารถส่งจดหมายมาติดต่อได้เนี่ยเพราะว่าเขาจะมีส่งจดหมายมาแล้วเราต้องเอารหัสในจดหมายมากรอกเพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของสถานที่นี้จริงๆนะครับ แต่นี้สามารถทำทีหลังก็ได้ ส่วนเรื่องเพิ่มเวลาทำการเราสามารถกดเปิดแต่ละวันได้เลยว่าเราจะตั้งเวลาวันทำการวันไหนอย่างเช่นถ้าเราเปิดทำการวันอาทิตย์ด้วยเราก็กดเปิดทำการเราก็บอก เนี่ยครับบอกเวลา เราจะเลือกทุกวันเลยก็ได้หรือจะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้รับส่งข้อความเลยไหมผมแนะนำให้เราเปิดรับข้อความไว้เราสามารถกดถัดไปได้เลย คำอธิบายธุรกิจครับก็คืออธิบายอยู่ในหน้าเวลาลูกค้าหาเราอยู่ในแผนที่หรือหาเราใน Google นะครับว่าเราอยากให้ ลูกค้าของเราอ่ะรู้จักว่าร้านเราทำอะไรแบบนี้เราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงส่วนนี้ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่พิมพ์ก็ได้ผมก็กดข้ามไปก่อน แล้วเราก็เพิ่มรูปภาพได้เลยเป็นรูปภาพที่จะปรากฏอยู่เวลาค้นหานะครับผมให้ดู นะครับผมให้ดูเหมือนอย่างธุรกิจของผมนะครับ ถ้า อย่างตัวธุรกิจของผมเนี่ย นี่ครับรูปภาพมันจะมาปรากฏตรงนี้ครับเห็นไหม นี่ครับอันนี้เป็นรูปภาพที่ผมเพิ่มเข้าไปเองรูปภาพแบบคลิปวิดีโอเนี่ยจะมาปรากฏตรงส่วนนี้ ถ้าเรายังไม่กรอกนะครับเราก็กดข้ามไปก่อนก็ได้ อันนี้ข้ามไปเลยครับเพราะเรายังไม่ได้ใช้ในการทำโฆษณานะครับ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อ อันนี้ถือว่า เรา ได้สร้างร้านเรียบร้อยแล้วเหลือแค่การยืนยันตัวตนนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะขึ้นบอกว่าให้เรายืนยันตัวตน เราต้องกดรับการยืนยันก่อน นะครับ ร้านเราถึงจะปรากฏในการค้นหา ถ้าเรากดยืนยันตัวตนเนี่ยเขาจะให้กรอกที่อยู่นะครับแล้วเราก็จะได้รับจดหมาย แล้วก็มายืนยันตัวตนตรงส่วนนี้ อันนี้เป็นวิธีการสร้างหน้าร้านเพื่อให้ร้านเรานะครับปรากฏอยู่ใน Google Map หรือว่าปรากฏเวลามีใครค้นหาร้านเราใน Google นะครับมันก็จะมาแบบนี้ได้เลยครับผม